ขอบคุณครับ ที่รับฟัง คนหัวใจพัง กำลังเศร้าใจ ดื่มเหล้าเผากลุ่ม ผมคิดถึงคุณรู้ไหม ผมไม่เหลือใคร จึงได้โทรมาหาคุณ ขอบคุณครับ ที่รับสาย ขอคุณอย่านาย คนใจว้าวุ่น รบกวนไม่นาน ขอเพียงน้ำใจการุณ จากคุณ ผมคลายเศร้าใจ วันนี้ผมมีเรื่องทุกข์จะเล่า ผมเศร้า แฟนสาวผลักไส ผมคงไร้ค่า เธอจึงจากลาแรมไกล ควงแฟนใหม่ ยามใจผมจัง ขอบคุณครับ พบกันใหม่ ขอบคุณน้ำใจ ที่คอยรับฟัง ผมมีความสุขจะลุกขึ้นสู้อีกครั้ง ผมมีความหวัง เพราะกำลังใจจากคุณ